กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยไปแล้วด้วยนะคะ
นี่ป๊าป๊าเข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้ว
เอ้าเขาให้ play เลยค่ะ
เทเลยเข้ามาเท
เอ้าป๊าป๊าเข้ามาตรงเฮลิคอปเตอร์
Oh no
อ๋อเราต้องหาชิ้นส่วนของเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหม
แล้วก็
ใครเป็น hunter เนี่ยคะ
เพื่อนค่ะตอนนี้เพื่อนเป็น hunter
เพื่อนเป็น hunter ป๊าป๊าต้องหาชิ้นส่วนใช่ไหม
แล้วใช่ค่ะป๊าป๊าอยู่ไหนอ่ะหนูหา safe zone ไม่เจอ safe zone
Safe zone คือตรงไหนคะ
ว้าว
เฮ้ย hunter โหดมาก
hunter ฆ่าหนู
hunter ฆ่าลิลลี่เลยเหรอคะ
hunter โคตรโหดจริง
แล้วป๊าป๊าจะหาชิ้นส่วนจากไหนเนี่ย
เมื่อกี้เก็บชิ้นส่วนได้ไปตอนจุดเกิด
ชิ้นส่วนอยู่ตรงไหนคะ hunter
และหนูดู hunter ให้ค่ะ
โอเค
hunter อยู่ข้างใน
hunter อยู่ในบ้านเหรอคะ
hunter อยู่ข้างในค่ะอย่าลนไปนะคะห้ามโดนค่ะ
แล้วป๊าป๊า
hunter อยู่ข้างในค่ะ
hunter อยู่ข้างในก็สวยแล้วเอาทำไมป๊าป๊าติดคะ
hunter ติด bug ค่ะตอนนี้
เอาป๊าป๊าก็ติด bug เหมือนกัน ตอนนี้ป๊าเจอชิ้นส่วนแล้วลิลลี่
เร็ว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 
เอาไปชิ้นส่วนมา
hunter อยู่ข้างล่าง
hunter อยู่ข้างล่างเหรอคะ
hunter อยู่ที่อ่างน้ำค่ะ
แล้วป๊าป๊าจะออกไปไงเนี่ย
ออกไปเฮ้ยฝนตกนะ
hunter อยู่ไหนคะ
hunter อยู่ข้างล่างค่ะ
ไม่เปิดเสียง อย่าเพิ่งเปิดเสียงที่เพิ่งเปิดเสียง
โอ้เปอร์เซ็นต์นี้หนูก็ไม่ให้
ป๊าป๊าวิ่งออกไปได้เลยใช่ไหม
โอ้เพื่อน
ทางออกอยู่ตรงไหนลิลลี่
ท่านอ่อนโอเคเปิดแล้ว
อ๋อป๊าเจอแล้วทางออกป๊าเจอแล้ว
เร็วเว้ยว่าเอ๊ะ
อ๋อไม่ใช่นี่มันห้องน้ำ
เอาพ่อจะ
ว้ายเจอแล้วเจอแล้วตกใจหมดเลย
ป๊าป๊าก็ไปฉี่เหรอ
ตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลยตกใจหมดเลย โอ้ no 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 ตกใจเลยตกใจเลย โอ้ no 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 no
ป๊าป๊าไปเก็บชิ้นส่วนหนูที่หนูทำตกเอาไว้
เอาไปเก็บชิ้นส่วนมาด้วย อ๋อลิลลี่ทำตกไว้แล้วครับป๊าไปซ่อมหายยัง
อ้าวป๊าแขนป๊ามันไม่มี
อีกชิ้นเดียว52 วิแล้วมันอยู่ตรงไหนอะ
ใครจะไปรู้แล้ว
52 วิป๊าจะหาทันได้ไง
hunter จะจัด
hunter จะจัดการป๊าแล้วเนี่ย
hunter
โอ้ no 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 hunter จะจัดการละ
เอ้ เดี๋ยวหนูไปช้อปปิ้งก่อนนะ
ลิลลี่อีกชิ้นนึงอยู่ไหนอะ
น่าจะอยู่ข้างบน แต่ว่าข้างล่าง ซื้อมาอันนี้มาได้แล้วนะชิงชู
อีกชิ้นนึงมันอยู่ไหนอะ
แต่มี บุ้มสกิลเกะ
โอ้ป๊าเจอแล้ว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 
ตุ้มสกิล
pick up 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 มา
โอ้ย ไม่อยากเป็น เพื่อนกับเพื่อนส่วนก็ได้ถอดแล้ว
pick up pick up โอ้ โอ้ no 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 ป๊าป๊าวิ่งแล้วทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย
ก็ถอด
ทันไหมเนี่ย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 ลิลลี่ 11 12 30 9 8 7 6
ก็ใส่ กับเพื่อนก็ได้
5 4 3 5
มัวเนี่ยที่นี่ตัวนี้เอาไว้
4 3 2 1 0ชนะครับลิลลี่เอาไม่ชนะขาดอีกชิ้นหนึ่งโถเอ้ย
เอา ป๊าป๊าตอนนี้หนูใส่หมวกเห็ดแล้วนะคะป๊าป๊าดูบนหัวหนู
ไหนลิลลี่อยู่ตรงไหน โอ้โหมีหมวกเห็ดด้วยเอ้ยโอ้ลิลลี่ชนะบ่อยแล้วครับได้รางวัลมาด้วย
ดูป๊าป๊า
นี่ชนะ
ไม่ค่ะหนูไปซื้อมาค่ะ
ก็นี่ไงคะถ้าชนะถึงจะได้รางวัลค่ะถึงจะได้เงินซื้อเอาเล่นแบบไหนคะ
แบบรูมค่ะรูม
รูมดีมสิคะ
ดีมค่ะ
ดีมแปลว่าความฝันใช่ไหมคะ
เขาฝันคืออันนี้นะคะ hunter
ลิลลี่เป็นใครเป็น hunter เหรอคะ
hunter ค่ะ
ป๊าเป็น hunter ด้วย
ลูเชีย hunter
เชียร์ hunter เชียร์ hunter ป๊าเป็น player
พ่อ เขาเฮ้ย
player เป็นผู้เล่น
เอาตอนเป็นเขาเป็น hunter ดีมาก
hunter เป็นนักล่า
อยากเป็น hunter
อยากเป็น hunter ทำไมถึงอยากเป็น hunter คะ
ป๊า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 
บอกป๊าเป็น hunter ค่ะ
ป๊าป๊าอยากฆ่าหนูเลยนะ
ป๊าจะสับให้หมดเลยค่ะ
ป๊าป๊าห้ามฆ่าลิลี่อย่างเดียว
ป๊าจะสับ
ป๊าป๊าห้ามฆ่าหนูนะคะ
ไอ้ป๊ามีมีดด้วยเหรอ
ป๊าป๊าห้ามฆ่าหนู
ป๊ามีมีดด้วย
ป๊าป๊าห้ามฆ่าน้ำมันคั่วยักษ์
ป๊ามีมีดด้วยอ่ะดูสิ
ป๊าป๊าน้ำมันคั่ว เอาเร็ว
ป๊ามีมีดอ่ะ ป๊ามีมีด
นี่ได้อยู่ข้างนอกอยู่ตรง safe zone เลย อุ้ยป๊าป๊า
ป๋าจัดการป๋าจัดหนักเลยค่ะอู้ได้เยอะได้เยอะได้เยอะจริงได้เยอะจริง
ใหม่
ได้เยอะจริง พอไม่ได้เป็นผู้เล่นเราเป็น hunter แล้วได้เยอะจริง
หนูอยู่ตรง safe zone
ได้ค่ะเดี๋ยวป๊าป๊าให้ลิลลี่ชนะเลย
โอเคเย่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 
safe zone
วิ่งนี่ ติด safe zone นะไม่เจอหนูนะคะเขาติดหนูออกเฉยยันบอก เอ้าเป็นคนดีปะ
เอาใครยิงป๋า นี่จัดการให้ป๋าหน่อย
เพื่อน ได้หนูไปขัดขวางภารกิจเพื่อนในหมด
การขวางภารกิจป๊าป๊ามึนเลยค่ะป๊าป๊ามึน
โอเคโอเคแล้วหนูจะ
ป๊าป๊าวางตัวเองได้ด้วยเหรอคะเนี่ย
ทำไม
ป๊าป๊าวางกับดักตัวเองได้ด้วยเหรอคะ
ป๊าป๊าลิลลี่เกิดมา ลิลลี่โดนป๊าป๊าฆ่ามาอยู่ที่จุดเกิดเลยอะค่ะ
เอ้าป๊าลิลลี่ไม่ไปไม่เห็นลิลลี่เลยลิลลี่เครื่องแฮกเองหรือเปล่า ลิลลี่เครื่องแฮงหรือเปล่า
แฮกเกอร์เหรอ
ใช่ใช่ลิลลี่เครื่องแฮงหรือเปล่า ลิลลี่เครื่องแฮงหรือเปล่าลิลลี่เครื่องแฮงหรือเปล่าเนี่ยเครื่องแฮงนี่
ป้ามาโดนฆ่าต่อหน้าต่อตา
แขนหลุดไปแล้วค่ะ
ไหน
ป๊าป๊ายังไม่เห็นลิลลี่เลยนะ
แม่ขอดูแอบป๊าป๊าสิ
แอบดูสิป๊าป๊าแอบลิลลี่แอบดูสิ โอ้ no
หนูเห็น hunter
โอ้ no อ๋อไปไหนกันเด็ก
เดินดูเพื่อนอีกคนสิ เพื่อนอีกคนอยู่ตรงนี้ค่ะมวนเห็ดอยู่นี่ค่ะมวนเห็ด
ๆอยู่ตรงไหน หมวกเห็ดหมวกเห็ดอ๋อ
อีกคนนึงอยู่นี่ค่ะข้ามมาเลย
อ๋อ หมวกเห็ดอ๋อ อ๋อหมวกเห็ดหมวกเห็ดโอ้โหได้คะแนนเยอะมากเลยค่ะลิลลี่
เอ็มเนี่ย มันไม่เชื่อ นี่ก็จะไป อีกคนนึงอยู่ต้นจุดเกิดในบ้าน จุดเกิดในบ้านค่ะ
จุดเกิดในบ้านเลยเหรอคะ
ว่ามันสามารถเข้าสู่ได้ เร็วเร็วบ้าบ้ากับดักไม่ได้เหรอเนี่ย
ใช่
นั่นเด็กแก
เอาลิลลี่ลิลลี่เราไม่สามารถเข้า safe zone ได้เหรอคะ
โอ้บ้าบ้าดูเลยบ้าบ้าอยู่แล้ว
อ๋อ
เพื่อนบ้าบ้าเร็วเร็วขึ้นมาข้างบน
เหรอคะ ขึ้นมาข้างบนเขาไปไหนกัน
ขึ้นเลยเอาเลย
เอาเลยเอ้าเพื่อนหลุด โถ
เพื่อนออกจากเกม
เพื่อนออกจากเกมแล้วป๊าป๊าโหดเกินไปเลยเหรอคะ ป๊าป๊าโหดเกินไปเพื่อนออกจากเกมเลยค่ะ
มีคนอยู่ในแบบหนึ่งคนค่ะ
มีคนอยู่ในแบบหนึ่งคนด้วย
แล้วหนูเห็นป๊าป๊าด้วย
แอบดูก่อน
ไม่ป๊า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 ก้มหน้าทำไมอะป๊าป๊าอายคน
ป๊าให้นะป๊าหน้าเอาจะ
ป๊าป๊าหน้าซีดมากหน้า
ป๊าจะหล่อเหลาน่ารักขนาดนี้
หน้าซีดมากจริงๆแล้วมันมีคุณพ่อแล้วก็คุณเด็กด้วยนะมา
มีคุณพ่อแล้วคุณเด็กด้วยเหรอคะ
จะหนูไปซื้อคุณเด็กก่อนดีกว่า
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน
หนูไม่เห็นเพื่อน
เพื่อนอยู่ในบ้านหรือเปล่า
เพื่อนทุกคนโดนป๊าป๊าขากันไปหมดแล้ว
เหลือกี่คนเหลือกี่คน
และหนึ่งคนและหนึ่ง
เหลือกี่คนเหลือกี่คน
และหนึ่งคนและหนึ่งคน
เหลือเพื่อนกี่คนคะเนี่ยเพื่อนไม่ออกมาแล้ว
ไหนอยากให้หนูดูด้วย
เจอเพื่อนแล้วค่ะ ชอบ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 
โอ้เพื่อใช้
เอาติดบั๊กค่ะ
เพื่อใช้สวิตการจูด
เพื่อนใช้ skill การจูดด้วยนะคะ
น้ำมาน้ำมาเล็บยูเล็บ
นี่ไง
แบบมัน
ชิ้นส่วนอยู่ตรงนี้ทำไมเพื่อนไม่มาเอา
ให้พี่ป๊าป๊าวางกับดักไว้ที่ชิ้นส่วนเลย
ต้องวางกับดักไว้ที่ชิ้นส่วนแล้วครับถึงจะจัดการเพื่อนได้ใช่ไหมครับ ทำไมไม่มาเอาชิ้นส่วนกัน
ทำไม
ไปไหนกันเวลาจะหมดแล้ว เหลือกี่คนเอลี่ดูสิ
โอเค
เหลือกี่คน
ได้กี่คน
เดี๋ยวป๊าป๊าจะไปส่งให้เริ่มต้นเกมใหม่กันทุกคนเลย
และหนึ่งคนที่อยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านเหรอ
อยู่ข้างบนและอยู่บนบ้าน
อยู่ข้างบนและอยู่บนบ้านด้วย
แล้วเขาขึ้นหลังคาไปแล้ว
ขึ้นหลังคาไปแล้วด้วย ป๊าป๊าวางกับดักไว้ไม่มีใครมาติดกับดัก ไม่มีใครมาติดกับดักป๊าป๊าเลยอ๋ออ๋ออ๋อเพื่อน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 
จู
เพื่อนจุกใหญ่เลยเพื่อนจุกเพื่อน
วายป๊าป๊าช่วย
เพื่อนไม่ต้องจุกเพื่อนไม่ต้องจุกเพื่อนไปไหนเพื่อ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 นโอ้โหเฉียดฉิวเฉียดฉิว
ป๊าป๊านี่มันเลี้ยเลย มอยป๊าป๊าอยู่ไหน
เอ้าฟันโดนเฉยเลยค่ะในบอกว่าฟันไม่โดนค่ะ
เอ้า
ฟันโดน
ไม่ได้ดอกค่ะ
ฟันโดนค่ะคิวหมดทุกคนแล้วค่ะฟ้าฟันโดนค่ะ
ไม่นะ
สวัสดีค่ะฟันโดนค่ะ
อ๋อไม่ใช่
ลิลลี่จะเป็น hunter เหรอคะ
ลิลลี่เป็น hunter
ได้เดี๋ยวป๊าป๊าเลือกเป็น player นะรอบนี้นะเดี๋ยวป๊าป๊าเลือกเป็น player นะ ป๊าป๊าจะวิ่งหนีลิลลี่เอาด่านเดิมไหม
เอาด่านเดิม
ด่านดีมนะคะด่านดีม
ดีมนะคะดีมดีมดีม
ดีมอุ้ยลงลง
ซามู
เอาป๊าป๊าเลือกเป็น player ค่ะรอบนี้
น้ำเขียวน้ำเขียว
ป๊าป๊าเลือกเป็น player ละ
แต่ว่าหนูมีน้ำหนูโดนน้ำเขียวอยู่คนเดียว
โดนน้ำเขียวป๊าป๊าไต่เชือกไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไต่เชือกมาแล้ว
เฮ้ยหนูเป็น player
เดี๋ยวที่จะเป็น player เหรอแล้วใครเป็น hunter เพื่อนเป็น hunter ไปเก็บ
อ้าวระวังด้วยนะคะทุกคน
ชิ้นส่วนก่อนเลยเดี๋ยว
หนูก็เจอหนูเกิดมาก็อยู่ใกล้ชิ้นส่วนเลย easy
ราคา easy เลยนะครับไปเก็บชิ้นส่วน
หนูมี 66เหรียญ
เร็วค่ะเร็วค่ะ
หนูเจอชิ้นส่วนทีดูเร็ว
นี่เจอชิ้นส่วนยัง
hunter ไว้กับยัง
ไปยังไม่เห็น hunter เลย
เฮ้ยดัด
โอ้ hunter อยู่ข้างบนค่ะ
And now ลิลลี่จะขึ้นไปข้างบนอ่ะ มันทำอะไรมันทำอะไร ป้าป้าหนูชินเจอชิ้นส่วนโคตรกลัว
โอ้ป๊าป๊าเจอแล้วป๊าป๊าเจอแล้วโอเคไปใส่เรือได้ครับไปใส่เรือได้
เจอ hunter ล่มค่ะล่มค่ะก็ที่กระโดดล่มค่ะ เร็วๆ
โอ้เป็นที่กระโดดร่มเหรอคะ เร็วค่ะเร็วค่ะรีบไปใส่เรือ
ป้าป้าหนูจะห้องใหญ่ไปหมดเลยหนูต้องไปที่ห้องเดิมที่หนูรู้จักก็คือ
โอ้ย ป๊าเจอ hunter ค่ะ
ว้าว มอแหลมด้วยแหละค่ะเป็น hunter ระวังตัวให้ดีกันนะคะทุกคน
hunter ไปไหนกันนะ
hunter เป็นบ้า hunter มันรู้ไม่ดูแบบ hunter มันเป็นบ้าค่ะ
hunter ทำไมไม่ดูป๊าป๊าวิ่งหลบอ้อมป๊าวิ่งอ้อมหลังมาแล้ว ป๊าวิ่งอ้อมหลังมาแล้วป๊าโดดขึ้นมาแล้วยาฮูยาฮู
นี่คือ
ขึ้นมาแล้ว
ว่าเขาเอาไปเลยไปเลย
ป๊าไปซ่อมเรือกัน
หนูเจอชิ้นส่วนหนึ่งโอ้โห
เป็นชิ้นส่วนเรือค่ะ
hunter
hunter อยู่ไหนคะ
เมื่อไหร่จะเจอเธอสักที
hunter อยู่ในบ้าน
หนูมีปืนอยู่นะจ๊ะ
ยิงเลยค่ะ
hunter อยู่ในพันไปหา hunter หน่อย
hunter ตามป๊ามานี่ค่ะ
ไหนอ่ะป้าป้าไหนอ่ะ
ป๊าขึ้นบ้าน hunter ตามป๊ามาค่ะ
เอา hunter สวยแล้ว หนูไม่มีอาวุธแล้วตอน
hunter ตามป๊ามาค่ะโอ้แม่เจ้าปิดประตูใส่เลยค่ะ
เอ้า
โอ้ hunter เพื่อนฆ่าแล้วค่ะ hunter โดนเพื่อนโดน hunter ฆ่าเพื่อนแล้วค่ะ
โอ้ป้าป้าค่ะไปกินหนูก็เต้น
โอ้กลัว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 ถอยถอยถอย ยาฮูแบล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 ไอ้ลิลลี่หลบแล้ว
Why? Yes, baby.
โอ้เก่งมากเลยค่ะ
เก็บเก็บโอเค แบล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 
แบลแบลแบลโอ้เมื่อกี้ลิลลี่นะคะลิลลี่ระวังโดนเมื่อกี้ลิลลี่นะคะ
โอ้โห แบล แบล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 
ไปหาของก่อนไปหาของก่อน
แบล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 
เมื่อกี้ป้าเดินสวนกับลิลลี่เหรอใกล้ใกล้จบแล้วค่ะเดี๋ยวเราต้องชนะ hunter ให้ได้
โอ้โห
เอ้า โดนไปแล้วใครโดนฆ่าไปแล้วคะเนี่ย
บ้านพี่ ไหม
โอ้โหป้าเดินสวนกับ hunter ค่ะ
Oh my god Hunter like
ปิดใส่หน้าเลยสิคะโอ้โหปิดใส่หน้าเลยสิคะ
ขึ้นข้างบนเลยสิคะ hunter มาอยู่ข้างบนหนูก็ขึ้นข้างบนนั้น
ปิดประตูใส่หน้าเลยสิคะ
เธอไม่รู้ว่าแอบสนใจให้นิด
ก็โดนแล้วค่ะป๊าป๊าโดนแล้วค่ะ
อ้าวป๊าป๊าโดนแล้วหัวหนูจะ
ลิลลี่อยู่ในบ้านค่ะ
หนูอยู่ดูคนเดียวได้ไหม หนูไปที่หวาน
ป๊าดูให้ Hunter อยู่ตรงเรือค่ะ Hunter อยู่ตรงเรือ
ล่มค่ะเลื่อนล่มก็ได้นะคะ
ว่ามันเป็นร่มเหรอคะอ้าวทำไมถึงเป็นร่มคะลิลลี่มาแล้วข้างหลังเร็วเร็วเร็วเข้าชิ้นส่วนโอ้โห
พังมาละพัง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 
โอ้ลิลลี่เก่งมากลิลลี่ได้3ชิ้นส่วนแล้วเหรอคะ
และที่สวนสุดท้ายค่ะ
ชิ้นส่วนสุดท้ายแล้วเหรอคะไหนไหนกี่ชิ้น
และหนูก็เป็นวินเอ้าเหลือข้างบนอีกเหรอคะเนี่ย
เหลือชิ้นส่วนสุดท้ายแล้วลิลลี่จะไปข้างบนยังไง
สวยแล้ว
hunter ยืนรอเลยค่ะ
ฮันเตอร์หนูไม่ออกจากตัวนี้เลยเหรอ
จะไม่ออกจาก safe zone หรอกค่ะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ
โอ้โหมีผิวหลอกเลยผิวหลอก
ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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 
<laughs> ผิวหลอกเลยเหรอคะ
เร็วร้อนเจอ เว้
ผิวหลอกผิวหลอกต้องผิวหลอก ไปรีบไปอีกประตูหนึ่งเลยค่ะ อีกประตูหนึ่งเข้าไปไม่ได้นี่มันเป็นสวนเนี่ยถ้าเข้าไปนี่มันทางตันใช่ไหมคะ ผิวไหวผิวไหว hunter ยืนรอเลยค่ะลิลลี่
ฮันเตอร์บอกว่าวันไหนจะออกมาทุกที
โอ้มีเอ้ยลิลลี่จะบอกว่า อ๋อมีเพื่อนอีกคนหนึ่งกำลังไปตามหาอยู่ข้างบน hunter วิ่งตามลิลลี่ไปละลิลลี่ล็อกหลอกล่อไว้ก่อน
แบ
เจอหัวเห็ดของเรา
แบแบ
ลิลลี่จะไปอยู่ใกล้เดี๋ยวมันตีโดน
แบ
ตีโดนทันตามตีโดนนะ
ไปเลยเพื่อนไม่ได้จะมาแท้
เพื่อน เดี๋ยวปาหาเพื่อนกับเพื่อนเพื่อนอยู่ตรงไหนเนี่ยเพื่อนเพื่อนอยู่ในบ้านเพื่อนอยู่ในบ้านเพื่อนกำลังไปเอาอีกชิ้นหนึ่งละ
ป๊าป๊าบอกให้เติมหน่อย
บอกเพื่อนว่าอะไรคะ เฮ้ยลิลลี่ระวังโดนถอยหลังไปโอ้ลิลลี่โดนเลย เขามีอาวุธยาวค่ะลิลลี่ต้องถอยหลังไปค่ะ
เอ้าป๊าป๊าทำไมป๊าป๊าไม่วนหนูตั้งแต่แรก
นี่แวบๆบอกให้ถอยหลังไปโดนเลยค่ะเอาเพื่อนเพื่อนจะรอดไหมนะเพื่อนเปิดประตูปิดประตูโอ้เพื่อนโดนทุบแล้วค่ะ
เอา
เหลือ
สรุปไม่มีคนรอดในแมปค่ะ
ไม่มีคนรอดในแบบเหลืออยู่คนเดียว
คือเจ๊
เจ๊เกิดมาใต้บันไดเจ๊เล่นเป็นไหมเนี่ยเจ๊
มันเป็นดิน
เล่นเป็นไหมอีกชิ้นเดียวเองนะ
เจ๊มันเป็นลินจาเจ๊เขามันเป็นลินจาเจ๊เหลือสอนอาน่ะเหลือสอนอาที่มัน
เจ๊ เหลือสองอันเองแล้วนี่อยู่ข้างหลังเจ๊อยู่ข้างหลัง
เจ๊มันอยู่กันลัน
เจ๊อยู่ข้างหลังไปเอาชิ้นส่วนข้างหลัง
เขาเจ๊ไม่ได้ฟัง
เจ๊ไม่ฟังเจ๊ไม่เข้าใจเลยเจ๊ไปเอาชิ้นส่วนอยู่ข้างหลังอยู่ในบ้านนั่นแหละอยู่ในบ้าน
แล้ว อย่าให้อยู่มาโหนะ
เจ๊ไม่เข้าไปเอาชิ้นส่วนอยู่ในบ้านอ่ะอีกแค่2ชิ้นเองเอาเจ๊ตกลงมาข้างล่างเลยค่ะ เจอ hunter ค่ะเอาจบแน่จบแล้วเจ๊จบแล้ว
จบคลิป
จบแล้วโอ้เอามีคนเกิดใหม่มีคนนึงด้วย
ไหนอ่ะ
เอาวิ่งวิ่งวิ่งใหญ่เลยเจอ hunter วิ่งไปนู่นแล้วค่ะ เอาเจอจะรอดไหมจะรอดไหมคนสุดท้ายปิดประตูใส่ hunter skill หลบพ้นไหมเรียบร้อย ตายหมดทุกคนแล้วค่ะ
อุ้ย
ไม่มีคนรอดเหรอ ไม่มีนี่มีคนรอดอยู่ในบ้านคนนี้จะเล่นเป็นไหมลิลลี่ว่า
น่าจะเล่น
อันนี้เนี่ยชิ้นส่วนอยู่ในบ้านยังไงคนนี้เล่นเป็นคนนี้เล่นเป็นชิ้นสุดท้ายไปเอามานั่นแหละ
เหลือชิ้นสองเหลือหนึ่งชิ้น
รู้ได้ไงว่าเหลือ1ชิ้นครับป๊า
ถ้าหนูเห็นหมอไปข้างบนหนูเห็นเลย
อ๋อมันอยู่ข้างบน1ชิ้นคนนี้จะเล่นเป็นไหม เอาเขากำลังหาทางลงค่ะกำลังหาทางลงบ้าน
ทำไมไม่กระโดดลงไปในตัวเนี้ย
ไม่กระโดดลงไปตรงนู้นเดี๋ยวป๊าไปดู hunter hunter อยู่ไหน hunter ก็อยู่ในบ้าน เพื่อนอยู่ไหนเอาเพื่อนหาทางลงอันนี้มันเป็นห้องตันลงไม่ได้เพื่อนเพื่อนถอยหลังไป Hunter เข้ามาแล้ว
แอบแอบเพื่อนแอบ
เพื่อนหาทางลงไม่เป็นค่ะนู่นไงนู่นไงกระโดดลงไปเลย
กระโดดดันปัวไปเลย
กระโดดดังปั๊วนั่นแหละลงไปลงไปลงไป
แล้วก็อยู่ข้างบนก็โดดไปเที่ยวตัวเองเด่น
ลงไปลงไปลงไปเจอทางออกแล้วเจอทางออกแล้ว ไปที่เรือไปที่เรือไปที่ล่ม อ๋อมันเป็นเรือบอลลูน
บอลลูนบอ
เอาชิ้นส่วนไปชิ้นส่วนไป hunter มาพอดีกระโดดกระโดดลงไปนั่นแหละเอาไปใส่ ชนะไหม
ตี
ชนะไหม อีกชิ้นเดียว ใช่ไหมครับอีกชิ้นเดียวใช่ไหม
นี่ใช่แล้วค่ะ
ไปออกไปสิเพื่อนออกไปเร็ว
ฮันเตอร์ยังอยู่เลยป๊าป๊า
เหรอ hunter อีกชิ้นหนึ่ง
ไหนอะเพื่อน
มีเหลือคนเดียวเพื่อนยื
โอ้ คาบอย
นงงเลย
มันมาทำไมมันมาทำไม
เพื่อนยืนงง เพื่อนยืนงงเลยเพื่อนยืนงงเวลาจะหมดแล้วด้วย เพื่อนเราจะจบกันแค่นี้เหรอเพื่อนเราเหลือแค่ชิ้นเดียวเองนะเพื่อนเราไม่วิ่งไปตามหาหน่อยเหรอเพื่อน อ้าววิ่งมาแล้วโดนว้ามาจุดเกิดเพื่อนงงแล้วป้าว่าจบละ50 วิ สำหรับเกมนี้โอ้ไม่ต้องขอร้องพระเจ้าเพื่อนไม่ต้องขอร้องพระเจ้า เพื่อนออกมาแล้วค่ะ
จ้า
kill by everyone จบเกมค่ะ bye bye เดี๋ยวมาเจอกันเกมใหม่นะคะ
เอาเกมนี้แหละชอบดี
เกมนี้นะคะงั้นฝากช่องก่อน
ก็ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูกับป๊าป๊าเป็นกำลังใจให้หนูกับป๊าป๊าด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ป๊าป๊าอยู่ไหนอ่ะ